โอเคครับสำหรับบอยนะครับบอยมีการแบ่งนะครับหรือว่าการจัดโปรแกรมของการออกกำลังกายของบอยเนี่ย5วันต่อสัปดาห์ครับนั่นก็คือวันแรกครับเราจะเล่นนี่ครับอก แม่แม่แม่นี่บอกแล้วว่าเล่นอกครับวันแรกครับเป็น body building ต้องแยก5วันแยกเล่นเฉพาะส่วนนี่ครับอกตามด้วยนี่ครับท้องครับท้องนะครับถ้าคุณอยากมีซิกแพคนี้แน่นอนครับคุณก็ต้องคุมอาหารครับผมวันที่2นะครับเล่นขาครับเล่นขาครับ ขานะครับเป็นส่วนที่ เรียกได้ว่า หลายๆคนเนี่ยจะกลัวว่าเฮ้ยเล่นขาเดี๋ยวขาใหญ่นะเดี๋ยวใส่กางเกงไม่สวย นี่แหละครับขาเนี่ยส่งผลยันนี่ครับ และที่สำคัญจะทำให้นะครับการใส่กางเกงการเคลื่อนไหวการ control ร่างกายต่างๆเนี่ยดีขึ้นด้วยและแน่นอนครับ กลับมาที่นี่ครับท้องครับ จันทร์นะครับเป็นอกกับท้อง อังคารก็เป็นขากับท้อง ส่วนพุธครับพุธเล่นอะไรเหรอครับพุธเล่นนี้ครับ shoulder ครับหรือว่าไหล่นั่นเองครับเล่นไหล่ครับ ไหล่นะครับบางคนบอกว่าเฮ้ย ฉันจะตัวใหญ่หรือเปล่า อย่ากลัวครับ บางทีผมใส่เสื้อมาบางคนยังไม่รู้เลยครับว่าผมมีกล้ามแต่พอถอดเสื้อมาแบบ นี่แหละครับผมนี่ฮะไหล่กลมแบบนี้คุณต้องเล่นครับแยกวันเล่นไปเลยไหล่ก็มี3ส่วนครับไหล่หน้าไหล่กลางไหล่หลังนะครับเล่นให้ครบแล้วกลับมานี่ครับท้องคุณไม่จำเป็นต้องเล่นแอปที่แบบยากมากนะครับแค่เล่นให้มันรู้สึกว่าได้ cardio ทุกวันได้ทำมันต่อเนื่องนะครับให้กล้ามเนื้อมันจำครับมาถึงวันพฤหัสดีกว่าครับวันพฤหัสเราจะเล่นอะไรดีครับผมวันพฤหัสนะครับเรามีนี่ครับผม นี่ back ครับหรือว่าหลังนะครับเรียกว่า back day นั่นเองนะครับใส่ให้เต็มที่ครับหลังนี่ก็เป็นส่วนสำคัญถ้าเกิดคุณอยาก got the Christmas tree นะครับผมเรียกได้ว่าพอคุณเบ่งนี้เนี่ยหลังคุณจะเท่มาก และคนที่ชอบแบบนี้นะครับชอบจะมีสุขภาพดีๆชอบที่จะมีกล้ามเนื้อที่สวยนะครับชอบอยากจะมีหุ่นเป๊ะๆแบบนี้และถ้าเกิดคุณอยากจะฮอตเนี่ย แน่นอนคุณต้องมีความฟิตและคุณต้องทำให้มันสม่ำเสมอครับผมบ่มทำไปเรื่อยๆผมเป็นกำลังใจให้ครับและที่สำคัญครับคุณจะห่างไกลจากโรคได้ง่ายขึ้นด้วยครับ และที่สำคัญครับ ต้องใส่ถุงยางอนามัย จะห่างไกลโรคและที่สำคัญครับ ตรวจ HIV ทุกๆ3เดือนจะทำให้คุณมั่นใจยิ่งขึ้นครับ